สวัสดีครับวันนี้นะครับผมเรามาพบกับดรีมคาร์ซูเปอร์วีลสุราษฎร์ธานีนะครับผมร้านแต่งรถครบวงจรที่สุราษฎร์ธานีนะครับผมกับร้านดรีมคาร์ซูเปอร์วีลนะครับวันนี้นะครับเรามากับเจ้า Toyota นะครับ Revo นะครับตัวใหม่ล่าสุดนะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด ป้ายแดงมาเลยเจ้าคันนี้เนี่ยจะมีของแต่งอะไรบ้างเดี๋ยวเรามารับชมกันนะครับผม คันนี้นะครับผมบอกเลยนะครับว่าช่วงล่างคันนี้เนี่ยจัดเต็มทั้งโช้คหน้าทั้งโช้คหลังเลยนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับคันนี้เนี่ยนะครับใช้ยางเลือกใช้ยาง บี เอฟ Goodrich นะครับของ บี เอฟ Goodrich เค โอ ทู นะครับผมจะเป็นยาง All Terrain นะครับหรือว่ายาง เอ ที นะครับใช้ยางเนี่ยจะอยู่ที่ สองหกห้า หกห้า สิบเจ็ด นะครับผมแล้วก็ตัวนี้จะเป็นล้อ สิบเจ็ด ของซุดนะครับงานค่ายนี้แบรนด์นี้ก็แข็งแรงมากๆนะครับผมต่อไปเดี๋ยวเรามาดูช่วงล่างหน้ากันดีกว่าครับตัวนี้นะครับผมจะเลือกใช้เป็นโช้คอัพนะครับของ Profender รุ่น Queen Series นะครับผมทางร้านเรานะครับได้ทำการยก สอง นิ้วนะครับพร้อมกับปีกนก Option แล้วก็ยังจะมีลูกหมากกันโคลงหน้าแบบปรับระยะได้นะครับของ Sun สี่คูณสี่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับก็จะมีดรอปเพลาหน้านะครับผมของ Sun สี่คูณสี่ นะครับผมป้องกันการองศาเพลาที่ชันเกินไปนะครับผมทำให้ยืดอายุการใช้งานของเพลาขับนะครับผมเหมือนเวลาที่เราไปใช้งานหนักๆเนี่ยนะครับถ้าเราไม่ใส่ตัวดรอปเพลาเนี่ยเวลาเราไปใช้งานหนักๆเนี่ยยางหุ้มเพลาอาจจะเกิดอาการฉีกได้นะครับผม ครับ ต่อมานะครับผมในช่วงหลังของเจ้าคันนี้นะครับก็จะเลือกใช้เป็นโช้คอัพนะครับของ Profender รุ่น Piggyback นะครับปรับแปดระดับ sub tank นะครับตัวนี้เนี่ยตรง sub tank เนี่ยเราจะเห็นได้ว่ามันจะมีปุ่มปรับระดับอยู่นะมีอยู่แปดเบอร์เจ้าตัว sub tank เนี่ยก็จะมี sub tank อลูมิเนียมฟินนะครับคอยระบายความร้อนนะครับแล้วก็ช่วยถ่ายเทน้ำมันนะครับไม่ให้น้ำมันร้อนแล้วตัวนี้เนี่ยก็ได้ทำการยกสองนิ้วโดยใช้ก้อน Option นะครับเป็นก้อนปรับองศายกนะครับจะสังเกตดูนะครับผมมันจะ slope รับแหนบเลยนะครับ ซึ่งคันนี้เนี่ยก็ถือว่าช่วงล่างเนี่ยจบครบเลยนะครับผมใช้งานได้อย่างเนียนๆเลยนะครับเรามาดู fitment ของเจ้ารถคันนี้นะครับกับยกสองนะครับจะเห็นได้ว่าทรงออกมาสวยงามนะครับ ครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมว่าเจ้าคันนี้เนี่ยเมื่อจัดชุดโช้ค Profender ปีกนก Option ล้อยางแบบนี้เนี่ยเวลาเราไปลุยกันเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ครับเดี๋ยวเรามาดูการ ขับขี่ของเจ้ารถคันนี้กันนะครับผมที่ติดตั้งช่วงล่าง Profender ไปนะครับหลัง Piggyback ปีกนก Option นะครับผม ดรอปเพลาหน้า กันโคลงปรับระยะนะครับผมรู้สึกว่าการ ขับขี่ถนนทั่วไปเนี่ยการทรงตัวเนี่ย จะรู้สึกว่า มันจะดีขึ้นกว่ารถเดิมๆเยอะเลยนะครับผม ได้ทั้งความสูงด้วยแล้วก็ได้ทั้งความ firm ด้วยนะครับผม สำหรับเจ้าคันนี้นะครับเดี๋ยวทางข้างหน้าเนี่ยจะเป็นทางแบบวิบากนิดนึงนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาให้ลูกค้าดูกันนะครับผม นี่ เนี่ยให้ดูว่าอาการของตัวรถนะครับผม จะไม่ได้รู้สึกว่ากระด้างหรือไงเลยนะครับ เนี่ยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเจ้า Revo หัวเดียวคันนี้นะครับผมที่จัด Step ช่วงล่างยก สอง กับร้านดรีมคาร์ซูเปอร์วิลสุราษฎร์ธานีไปครับถ้าเพื่อนๆลูกค้าคนไหนที่สนใจจัด Step แบบนี้กับเจ้ารถ Revo อย่างนี้เข้ามาที่ร้านดรีมคาร์ซูเปอร์วิลได้นะครับผมท่านใดนะครับที่ยังไม่ได้เคยลองสัมผัสโช้คช่วงล่างแบบนี้นะครับผมใครที่กำลังเล็งๆเนี่ยอยู่อะครับผมก็อยากให้ เข้ามาที่ดรีมคาร์ซูเปอร์วิลสุราษฎร์ธานีนะครับผมหรือว่าจะดูในทางเพจ Facebook หรือว่า Channel YouTube ของเราก็ได้นะครับเรามีรถ Step แบบนี้คอยแนะนำให้ทุกท่านอยู่เป็นเสมอนะครับสามารถโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด สอง แปด เก้า แปด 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 นะครับผมหรือว่าทักทางข้อความ Facebook Inbox Page Dreamcar Superwheel สุราษฎร์ธานีมาได้นะครับผมแล้วก็ใน Channel YouTube นะครับผม Dreamcar Superwheel สุราษฎร์ธานีนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ